สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงานนะครับ ซ่อมบานพับนะครับ Notebook Acer นะครับ อันนี้ลูกค้ามาในการตัวบานพับแตกหักมานะครับ ก็จะเป็นทางด้านขวามือนะครับ ที่ว่าแตกมาตอนนี้ช่างเอิร์ธก็ได้ทำการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็สามารถเปิดปิดใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ นี่สามารถพับลงได้แล้วนะครับ สาเหตุที่ตัวบานพับแตกนะครับ ก็จะเป็นหลักๆเลยก็จะเป็นตัวขาบานพับนะครับ ที่มีอาการฝืดนะครับ เวลาเราเปิดปิดใช้งานเนี่ยครับ มันฝืดมากเกินไปแล้วเวลาเราปิดลงมาเนี่ยครับ มันจะทำให้ตัวพลาสติกด้านในครับ มันแตก พอมันแตกมันก็ไม่สามารถยึดตัวบานพับเข้ากับตัว body ได้ มันเลยทำให้ตัวเครื่องนะครับ ไม่สามารถเปิดปิดใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ทางช่างเอ๋ยก็ได้ทำการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆซ่อมบานพับนะครับ ส่วนวิธีในการซ่อมนะครับ ช่างเอ๋ยจะใช้เป็นกาว epoxy นะครับ หรือว่ากาวปะเหล็กนะครับ ในการหลอมตัวเบ้ามันขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะให้มันสามารถล็อกเข้ากับตัว body เดิมได้นะครับ โอเค ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มี notebook นะครับ บานพับหักนะครับ ก็สามารถส่งมาซ่อมได้ที่ Smile IT Service ได้เลยครับ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดทางด้านใดก็สามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจ Facebook หรือว่า Line แอดได้เลยสำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ